คิดได้ยังไงคะ ท่านไม่มีปัญญาทำมาหากินกันแล้วใช่ไหมคะ ถึงต้องการเก็บภาษีจากธุรกิจบาป ยุคนี้เราไม่ต้องให้ใครเรียนจบเฉพาะทางมีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในเรื่องนโยบายเศรษฐกิจของประเทศกันแล้วเหรอคะ เอาใครก็ได้เข้ามาบริหารประเทศ เงินในระบบเศรษฐกิจไม่พอก็กู้มาแจกมาจ่ายให้ใช้กัน พอจัดเก็บรายได้ไม่พอ ก็เอาสิ่งผิดกฎหมายมาเป็นรายได้ อย่างเช่นการพนัน ท่านไม่เอายาเสพติดมาทำให้ถูกกฎหมายให้หมดเลยล่ะคะ จะได้เก็บภาษีจากผู้ค้า มีรายได้พอกับการบริหารประเทศ อันนี้ดิฉันประชดนะคะ อย่าทำ ถ้าทำนี้สิ้นคิดมากๆเลยค่ะ แค่นี้ก็สิ้นคิดพอแล้วค่ะ น่าสงสารประเทศไทยจริงๆนะคะ ที่มีนักการเมืองแบบนี้ ส่วนประชาชนได้อะไรคะ เราไม่ได้อะไรเลย และแถมยังต้องรับกรรมกับผีการพนันที่เพิ่มมากขึ้น สังคมไทยยังไม่เหมาะกับคาสิโนในตอนนี้ เพราะความยุติธรรมอ่อนแอ ระบบราชการอ่อนแอ นักการเมืองหาผลประโยชน์ค่ะท่าน